Everybody, dance. Everybody, dance.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับ J HERO AUTO CAR ครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแล้วก็มานำเสนอครับนะครับรถเจ้า HONDA BRV นะครับคันนี้นะครับเป็นรถ 5 ที่นั่งนะครับเป็นตัวรองท็อปตัว V นะครับคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้นะครับรถปี 2017 นะคันนี้รถปี 2017 ไมล์ 90,000 กว่ากิโลอ่ะเดี๋ยวดูกันว่ารถจะสวยสดขนาดไหนอ่ะตากล้องถ่ายนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟด้านในนะครับเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างมีโครเมียมมาให้นะครับคันนี้นะคันนี้รถสวยมากเลยนะคันนี้รถสวยมากเลยนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดเหมือนกันครับ มือเดียวป้ายแดงคันนี้นะครับเดี๋ยวตากล้องถ่ายรอบคันให้ดูนิดนึงนะครับ กระจกมองข้างนะครับ จะมีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยนะครับ เห็นไหม มือเปิดนะครับเป็นโครเมียมนะครับคันนี้นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กครับนะครับ ล้อแม็กนะครับ เดิมๆเลยนะครับ จากโรงงานนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายนิดนึงนะครับ ครับล้อแม็กคันนี้นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับ จากโรงงานนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นไฟยาวแบบนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ มีโครเมียมมาให้เรียบร้อย มีสปอยเลอร์ด้านหลังเรียบร้อย แล้วก็มีราว rack ด้านบนเรียบร้อยคันนี้ชุดแต่งครบๆเลยนะครับ ใครสนใจหาอยู่นะ ลองดูนะครับ ลองดูนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูภายในรถกันนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ จะสวยขนาดไหนอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้นะ เรามาอยู่ด้านในนะครับ ของเจ้า Honda BRV คันนี้เรียบร้อยแล้วอ่ะ เดี๋ยวตากล้องถ่ายนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับ Airbag นะครับ2ใบนะ ด้านคนขับ แล้วก็ด้านคนนั่งนะครับคันนี้ นะครับ ช่องแอร์นะครับเนี่ยเป็นสี บอลบอลอย่างนี้นะครับ ดีไซน์มานะครับ ดีมากนะ แล้วก็มี book service อะไรมาเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับเป็นแอร์นะ วิทยุ CD มาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะ แอร์นะครับ เป็นแอร์แบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วเห็นไหม สามารถปรับ เพิ่มนะครับ อัดอุณหภูมิได้บอกแล้วว่าคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลมาให้เรียบร้อย พวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยคันนี้ให้พวงมาลัย multifunction มาเรียบร้อยนะคันนี้นะครับ สามารถปรับบวกลบนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเอง แล้วก็ปรับ volume ปรับพวกเปลี่ยนช่องได้ ปรับโหมดได้นะครับ เรือนไมล์นะมาถึงเรือนไมล์เรือนไมล์คันนี้ครับเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะเพราะเป็นตัว V นะ ปกติจะเป็นเรือนไมล์ดำธรรมดาถ้าเป็นตัว Low นะครับ อันนี้เป็นตัว V จะเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับ ไมล์วัดรอบนะครับ บอกรอบบอกความเร็วเป็นเข็มนะครับ ส่วนถ้าเกิดบอกอุณหภูมินะครับ บอกน้ำมันนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ จะเป็นแบบ ขีดแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับ มีเนี่ยเห็นไหมไมล์ครับ 91,200 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ 92,000 แล้วกันตีซะนะครับ เป็นเลขกลมๆ ตี 91,000 ก็ได้ 92,000 ก็ได้นะคันนี้มานี่ไมล์แท้นะครับ ตีแบบนี้แล้วกันนะ คันนี้นะครับมีระบบtraction control มาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับขอโทษทีครับคันนี้ปรับไฟฟ้านะ ยังไม่พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าทั้งหมด 4 บานนะครับ แล้วก็มี central lock มาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติเรียบร้อยนะคันนี้นะนี่ ขึ้นเขาลงเขาได้สบาย คันนี้เครื่องยนต์1,500อย่างที่บอกไปนะครับ ประหยัดนะครับ เป็นเครื่องของรถตัวเล็กแต่ว่าได้แนวแบบรถแวนใหญ่ยาวออกมาหน่อยเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวขอสรุปด้านหน้านิดนึงนะที่บังแดดด้านบนนะโอเคมีกระจกแต่งหน้านะครับกระจกสองหน้ามาให้นะครับฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งมีไหมฝั่งคนนั่งก็มีนะมีทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับมาให้เรียบร้อยนะครับ มีไฟด้านหน้านะครับมาให้เรียบร้อยโอเคนะครับ การนั่งเดี๋ยวขอดูนิดนึง โอเคนะนั่งเบาะเบิกก็กระชับดีนะครับกระชับดีนะผมตัวใหญ่ๆนี่นั่งสบายคนตัวเล็กๆก็ไม่ต้องพูดถึงอ่ะนั่งได้สบายอยู่แล้วนะครับ โอเคคันนี้นะมาพร้อมกับเบาะหนังทั้งคันนะคันนี้นะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับมาจากโรงงานนะ เบาะหนังทั้งคันนะครับคันนี้โอเคเดี๋ยวไปดูที่นั่งตอนที่2นะครับหรือว่าประตูทางด้านหลังกันบ้างว่าที่นั่งตอนที่2นั้นเป็นยังไงนะครับ จะอึดอัดหรือยังไงขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันครับ โอเคครับตอนนี้นะผมได้มาอยู่นะครับที่นั่งนะครับตอนที่2แถวด้านหลังเรียบร้อยนะครับเห็นไหมรถก็จะกว้าง จะกว้างกว่าแจ๊สจะกว้างกว่าซิตี้อะไรประมาณนี้แต่เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าความกว้างความนั่งสบาย กึ่งรถครอบครัวมากกว่าพูดอย่างนี้แล้วกันออกยังไม่ออก จะออกเป็นรถครอบครัวแล้วนะครับจะไม่ได้ออกเป็นรถแนววัยรุ่นเท่าไหร่นะครับก็ให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหม headroom นะครับหัวผมเนี่ยเหลือคืบนึงเลยนะผมสูง167นะครับเนี่ยเหลือคืบนึงเลยนะครับตัวสูงก็นั่งได้สบายเข่าเหลือๆครับเห็นไหมเข่าเหลือๆเหลือประมาณ2กำปั้นเลยนะครับเหลือ2กำปั้นเลยคันนี้นะ headroom legroom อันนี้เหลือๆอยู่แล้วนั่งสบายนะครับแอร์จากแถวหน้ามาถึงแถว2เนี่ยเย็นอยู่แล้วนะครับอันนี้นะครับเพราะรถคันนี้เป็น5ที่นั่งจะไม่มีแอร์ทางด้านบนมาให้นะครับจะเป็นแอร์ทางด้านหน้ามาช่วงเดียวนะครับแต่ก็ ถึงอยู่แล้วครับถึงคนข้างหลังอยู่แล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แอร์ข้างบนเนี้ยจะเป็นตัว7ที่นั่งนะครับ7ที่นั่งก็คือจะได้ไปถึงแถวที่3ด้วยคันนี้ไม่มีเบาะแถว3นะคันนี้มีแค่5ที่นั่งนะครับก็จะมีด้านหน้ากับตอนที่2นะครับตอนที่3จะไม่มีนะครับโอเคส่วนสรุปการนั่งด้านหลังนะครับพนักพิงนะพนักพิงโอเคเบาะโอเคนะครับ นั่งเต็มหลังแล้วรู้สึกว่าโอเคไม่ดันหลังไม่ดันหัวนะพนักพิงไม่ดันหัวอย่างนี้แสดงว่าโอเคเลยนะเพราะว่าผม ไม่รู้นะใครชอบแต่ผมไม่ค่อยชอบพนักบินที่มันแบบดันหัวออกมาหน่อยอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราก้มคออย่างเงี้ยเราปวดคอถ้าแบบนี้โอเคนะนั่งทางไกลนี่ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละนะครับรถแบบนี้เหมาะการนั่งทางไกลแล้วนะครับเพราะว่ารถครอบครัวเนาะนะครับมันไม่ได้เล็กนะครับมันเหมาะการนั่งทางไกลสามารถปรับอิริยาบถของเราได้นะครับ มันเนี่ยเอาขาสอดเข้าไปข้างในนี้ก็ได้นะครับหรือว่ามันสามารถมันกว้างไงมันสามารถเปลี่ยนท่านั่งเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ได้นะครับโอเคตอนที่2ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวไปดู ประตูท้ายด้านท้ายที่เก็บสัมภาระกันนะครับว่า 5 ที่นั่งคันนี้ที่เก็บของจะจุใจขนาดไหน ผมบอกให้เลยว่า 5 ที่นั่งเนี่ยมันได้เปรียบตรงการเก็บของนะครับขนสัมภาระ7 ที่นั่งเนี่ยมันจะได้นั่งใช่ไหมแต่ขนสัมภาระจะได้ไม่เยอะเท่า 5 ที่นั่งแต่ 5 ที่นั่งเนี่ยเหมาะกับการขนสัมภาระมาก แบบชอบแนวแคมปิ้งครอบครัวมีไม่เยอะสายแคมปิ้งสายอะไรอย่างเงี้ยครับขนเต็นท์ขนอะไรขนได้สบายๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับไปชมครับโอเคครับตอนนี้นะเรามาอยู่นะครับ ตอนท้ายนะครับคือช่วงประตูที่ 5 ด้านท้ายของเจ้า BRV คันนี้ที่ผมบอกไปนะครับว่าด้านท้ายเนี่ยมันจะใหญ่มากเลยนะครับเพราะมันเป็น 5 ที่นั่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับตากล้องถ่ายเลยครับเห็นไหมเนี่ยครับประโยชน์ของ 5 ที่นั่งเนี่ยถ้าใครชอบขนของขนสัมภาระเนี่ยที่ขนของเยอะมากต้องบอกนี้เยอะมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นรถ 7 ที่นั่งใช่ไหมมันจะเป็นเบาะตรงนี้นะครับเวลาขนข้าวขนของเนี่ยอาจจะพับไปได้แต่ว่า ช่วงระยะเนี่ยอาจจะขนได้ไม่เยอะเท่า5ที่นั่งแต่5ที่นั่งเนี่ยคือขนเยอะมากนะครับขนเยอะมาก7ที่นั่งเนี่ยมันจะพับขึ้นไปแบบนี้นะครับแต่5ที่นั่งเนี่ยมันสามารถแบบ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวผมมันสามารถพับเบาะตัวนี้ได้อีกไงเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ พับไปเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยถ้าเกิดเป็น5ที่นั่งเนี่ยคนชอบขนของนะครับ หรือแนวแคมปิ้งนะครับ ถ้าเป็น5ที่นั่งนะครับ คนชอบขนของหรือแนวแคมปิ้งเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าดีมากนะครับดีมากนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหม ความกว้างเนี่ยมันขนของเนี่ยมันขนได้เยอะนะครับมันจะไม่ติดแถวนี้นะครับถ้าเกิดเป็น7ที่นั่งเนี่ยพับได้ก็จริงแต่พับขึ้นมาเนี่ยเบาะเขาจะพับมาทางด้านหน้านะครับมันก็จะติดโซนนี้นะครับแต่เนี้ยพับยาวแบบเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราแคมสายแคมปิ้งหรืออะไรอย่างนี้นะปูที่นอนอย่างนี้นะ สบายเลยนะครับขนข้าวขนของได้สบายนะเป็นรถอเนกประสงค์โดยแท้จริงนะครับ1นั่งก็สบาย2ขนของก็สบายนะครับเพราะว่ามันมีพื้นที่ขนของได้เยอะนะครับสำหรับคนที่ ทำธุรกิจด้วยอะไรด้วยเงี้ยบางทีเอาของไปส่งลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพับเบาะแล้วก็ขนของไปได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้นะประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนพับขึ้นก็พับแบบนี้เลย แค่นี้เองครับแล้วเบาะนะครับปรับนอนได้นะครับเห็นไหมปรับเอนได้นะคันนี้นะปรับเอนได้นะครับเบาะตอนที่2นะครับ โอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวตากล้องถ่ายนะครับด้านปีกนะครับรถคันนี้ให้ดูนะครับ โอเคตากล้องแพนเลยครับ ความเดิมไม่ต้องพูดถึงครับเดิมแน่นอนครับคันนี้เดิม 100% ครับรถมือเดียวป้ายแดงนะคันนี้นะ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ กระดูกเดิมโครงสร้างเดิมนะครับเราการันตีโครงสร้างให้ลูกค้าได้เลยคันนี้นะครับโครงสร้างเดิมมากนะครับ รถเราทุกคันนะครับจากเต็นท์เราไม่มีชนหนักนะครับการันตีให้ได้ครับนะครับเพราะเราตรวจสภาพตลอดแล้วเราเป็น เต็นท์รถที่อยู่ในสมาคมนะครับผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เต็นท์เราสามารถตรวจสอบได้เอาแบบนี้แล้วกันนะครับเราจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีมาตรฐานของเรานะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะซื้อรถเนี่ยจากเต็นท์เราเนี่ยไม่ต้องห่วงผมการันตีโครงสร้างให้นะครับโอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมนะครับด้านหน้าหัวเก๋งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับจะสวยสดงดงามขนาดไหนจะมีชนมาบ้างไหมชนเล็กชนน้อยชนหนักชนเบามีบ้างไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับโอเคตามมาครับ โอเคครับอ่ะ ตอนนี้นะเรามาอยู่ด้านหน้าห้องเครื่องนะครับของเจ้า Honda BRV คันนี้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยว ไม่เป็นการเสียเวลาอ่ะตากล้องมาเลยนะครับเดี๋ยวให้ชมด้านหน้าห้องเครื่องกันเลยนะครับ ตากล้องอ่ะเริ่มจาก กระดูกตัวรถก่อนอ่ะอย่างนี้ดีกว่าเริ่มจากกระดูกตัวรถก่อนนะครับเห็นไหมครับน็อตเนิร์ดนะครับแก้มซ้ายแก้มฝา ฝากระโปรงนะครับไม่มีแกะนะคันนี้นะบอกเลยนะเดิมทั้งคันนะครับเบ้าโช้คซุ้มโช้คนะครับต่างๆนะครับเม็ดอาร์คทุกอย่างจากโรงงานอยู่ครบ คันนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับรถสวยรถเดิมนะครับเราคัดรถเข้ามาขายอยู่แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงไม่งั้นเราไม่กล้าถ่ายลูกค้าได้ดูแบบนี้แน่นอนนะครับเพราะรถทุกคันเนี่ยเราคัดด้วยตัวเราเองนะครับเห็นไหมครับน็อตแต่ละจุดเห็นไหมครับสติกเกอร์นะครับจากโชว์รูมนะครับจากโรงงานนะครับนี่นะครับสติกเกอร์มกนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับของฝากระโปรงอยู่ครบ สติกเกอร์ต่างๆของฝากระโปรงนี่อยู่ครบนะครับแบบนี้ครับไม่ต้องห่วงนะใครจะซื้อซื้อได้เลยถ้าเห็นรถสภาพแบบนี้ไม่ต้องซื้อที่ผมก็ได้นะซื้อที่ไหนก็ได้แต่เห็นรถสภาพแบบนี้ซื้อได้เลยและสติกเกอร์ทุกอย่างอย่างเงี้ยอยู่ครบๆอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงครับรถไม่มีหนักไม่มีชนหนักไม่มีอะไรแน่นอนและยิ่งไม่แกะแบบนี้นะถ้ารถแบบนี้นะซื้อได้เลยครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีรถซากไม่มีรถอะไรแน่นอนนะครับผมรับการันตีเลยนะครับแต่ที่ไหนไม่แต่ที่อื่นอ่ะอาจจะอันนี้ลูกค้าต้องไปตรวจอีกทีนะแต่ของเราตรวจมาแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าของเรามีการตรวจสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านลูกค้านะครับได้ดูใบตรวจสภาพของเรานะครับ ว่ารถของเรานะครับผ่านการตรวจสภาพการันตีมาเรียบร้อยนะครับนี่ครับ จากบริษัทนี้ครับขายดีออโต้นะครับ บริษัทขายดีออโต้เห็นไหมครับคะแนนเต็ม10นะครับของเรานะครับลูกค้านะครับถ้าสนใจนะครับเราสามารถส่งตารางนะครับเป็นการใบตรวจสภาพรถของขายดีเนี่ยที่มาตรวจสภาพรถให้กับเต็นท์เราเนี่ยให้ลูกค้าได้ดูได้เลยนะครับลูกค้าเผื่อลูกค้าแบบดูรถไม่เป็นกังวลใจอยากจะได้รถใช้อยากจะซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งแต่ว่าดูรถไม่เป็นจะทำยังไงไม่มีช่างดูญาติพี่น้องดูไม่เป็นอะไรเงี้ยเพื่อนดูไม่เป็นนี่ครับ นี่ครับเราตรวจมาให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวครับเราคิดแทนให้ลูกค้าหมดแล้วนะครับเราคิดแทนให้ลูกค้าหมดแล้วว่าถ้าลูกค้าจะซื้อรถสักคันหนึ่งอ่ะผมคิดอยู่แล้วว่าลูกค้าถ้าดูรถไม่เป็นอะไรก็กลัวจะโดนย้อมแมวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับของเราไม่มีเรามีการตรวจสภาพทุกคันคันไหนไม่สวย ก็คะแนนไม่ดีคันนี้ครับ10เต็ม10ครับคะแนน10เต็ม10นะคันนี้นะจะบอกให้นะ10เต็ม10นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูจากคะแนนแล้วกันนะครับผมบอกให้เลยแล้วไม่ต้องห่วงนะบริษัทขายดีเนี่ยอย่างที่บอกครับเขาเป็นบริษัทตรวจสภาพรถนะครับจะบอก เป็นบริษัทขายของออนไลน์อย่างเราอาจจะเคยรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเคยคุ้นหูแล้วตอนนี้เขามาทำรถด้วยนะครับมีการตรวจสภาพมีเครื่องวัดมีทุกอย่างมามาตรฐานมากบอกอย่างนี้เลยนะไม่ใช่ว่าเราจะ no name แบบเฮ้ยขายดีลงคะแนนให้เราหน่อยรถไม่สวยแต่เราบอกขอเต็มอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะเขาก็ต้องรักษามาตรฐานเขาเราก็ต้องรักษามาตรฐานเรานะครับทุกคนก็ต้องมีมาตรฐานของตัวเองนะเพราะฉะนั้น ผมบอกเลยว่า สำหรับผมแล้วนะผมคิดแทนลูกค้าหมดแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าซื้อรถจากที่นี่ไปจะโดนย้อมแมวไหมจะโดนนู่นนี่นั่นไหมโครงสร้างจะเดิมอย่างที่ผมพูดไหมมึงก็พูดได้สิอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มีหลักฐานการันตีไหมนี่ครับผมมีหลักฐานการันตีนะครับว่ารถเราได้ผ่านการตรวจสภาพนะครับแล้วก็เดิมนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหลอกนะครับโอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวผมสรุปเนื้อหารถคันนี้อีกทีนึงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับโอเคครับท่านลูกค้านะโอเคก็จบไปแล้วนะกับการพามาชมรถเจ้า Honda BRV มาขายแล้วก็มารีวิวด้วยในตัวนะโอเคคันนี้นะครับเป็น Honda BRV นะครับ 1.5V รองท็อปนะครับ5ที่นั่งนะครับปี 2017 เลขไมล์ 92,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับคันนี้เราก็ซื้อจากลูกค้ามาโดยตรงเหมือนกันนะครับ book ครบนะครับกุญแจครบนะครับลูกค้าซื้อไปสามารถ service ต่อที่ศูนย์ได้เลยหรือว่าเอาไปดูแลต่อเองได้เลยนะครับอันนี้นะคันนี้นะเราขายอยู่ที่นะครับราคาขายนะครับอยู่ที่ 458,000 บาทครับ คันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ 458,000 บาทนะครับรถปี 2017 นะครับปีนี้ปี 2022 รถ 5 ปีนะครับออกห้างอยู่ประมาณ 7-8 แสนนะครับ7 แสนกลางๆ8 แสนนะครับ BRV คันนี้นะซื้อมือ 2 ตอนนี้เหลือ 458 นะครับ ราคาลงไปแล้วประมาณเกือบครึ่งน่าซื้อใช้นะน่าซื้อใช้เป็นรถ ที่อเนกประสงค์นะครับกึ่ง SUV ไม่ได้กึ่งเก๋ง 5 ประตูนะเป็นกึ่ง SUV แล้วนะครับแต่มี 5 ที่นั่งนะครับขนสัมภาระขนข้าวขนของนะครับใครที่ขนแบบ ขายของตามตลาดนัดด้วยหรือไม่ก็ขนของไปส่งลูกค้าขายของออนไลน์อะไรพวกนี้ครับอันนี้คือรถตอบโจทย์นะแล้วแถมก็ยังนั่งได้เยอะอีกต่างหากนะครับ5ที่นั่งเลยนะคันนี้นะครับมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้านะครับ central lock นะครับทั้งคันนะคันนี้นะแอร์ดิจิตอลพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับยอดจัดคันนี้นะจัดได้เต็มนะจริงๆราคากลางคันนี้อยู่ 500,000 บวกบวกเลยนะคันนี้ราคากลางใช้แนนเนี่ยให้ 500,000 บวกบวกเลยนะอย่างที่บอกครับว่าตอนเป็นป้ายแดงราคาเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันราคาก็ 7-8 แสนเหมือนกันเกือบ 800,000 นะถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าตัวท็อปรู้สึก 800,000 หน่อยๆนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นมือสองเนี่ยราคากลางก็ยัง ดีอยู่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ชั้นนำอยู่แล้วนะ Toyota Honda Isuzu นะครับนี่คือรถตลาดนะครับในบ้านเรา อันนี้เราต้องยอมรับแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาจุกจิกเนี่ยน้อยมากนะครับอะไหล่หาง่ายนะครับ ศูนย์บริการหาง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการซ่อมบำรุงก็ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นรถยอดนิยมตรงเนี้ยผมว่าใครหาอยู่เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ นี่คือข้อดีของแบรนด์หลักๆนะครับ ที่ผมแนะนำลูกค้า1นะครับราคาไม่ตก 2อะไหล่หาง่าย ซ่อมบำรุงง่ายนะครับ นี่คือข้อดีของแบรนด์หลักนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังหาดูรถ ประเภทนี้อยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ฝากให้เป็นตัวเลือกอีกคันหนึ่งแล้วกันกับเจ้า Honda BRV 1.5V ปี 2017 ไมล์ 92,000 กิโลนะครับ ราคา 458,000 บาทนะครับ โอเค ยังไงผมฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ คันหน้า ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องเรานิดหนึ่งนะ เกือบ 2,000 แล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 1,800 แล้ว ขอบคุณท่านที่กดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ให้กำลังใจมาในช่องทางเรามากๆเลยนะครับ ฝากกดให้ถึงสัก 2,000 3,000 นะครับ ให้มันเป็นหมื่นเป็นแสนไปเรื่อยๆนะ โอเค ยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางเต็นท์รถ HERO AUTO CAR ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเจ HERO AUTO CAR นะครับ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าคันหน้านะครับ ว่าเราจะเอารถอะไรมาให้ชมนะโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ